อ้าวต้น ไม่เป็นไร
รถเสียไปต่อไม่ได้เลย
อ้าวทำไมไม่หันมาใช้ไดเกียวทูทีล่ะ พอใช้แล้ว เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
ไดเกียวทูที
สามสองหนึ่ง action
ต้นนายรถเป็นไร ว่าไม่
โอเคพร้อมนะครับ
ไอ้ต้นรถนายเป็นไรวะ เป็นไรครับผม
take สอง สามสองหนึ่ง action
อ้าว เขาทำไม
ครับสามสองหนึ่ง action
อ้าวต้น เดี๋ยวเดี๋ยวโทษโทษ
เอาเดิมดิ
ไม่มองมันชี้ไง
เอ้ากูต้องทักทายกันไงเพื่อนเออเอาไหมเอาไหม
สามสองหนึ่ง action
อ้าวอ้าวต้น รถเป็นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวมึงจะลากเขา
ทำอีกแล้ว แต่ละอันไม่เหมือนกันสักอัน
มึงลากเขา
ต้องบอกให้ด้นสด
รู้สึก
เอาไหมอ่าโอเคโอเค
ก็เลยมันก็ไม่ได้อีกเลย
สามสองหนึ่ง action
เพราะใช้แล้ว เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
เสียงแต่ละคน เพราะใช้แล้ว
สองหนึ่ง action
เพราะใช้แล้ว เครื่องฟิต
ขำทำไม
ขับใช่ไหมไม่อันมาแบบ
มันพอดีเลยนะเว้ยเมื่อกี้แบบพอดีเลยอ่ะ
เออโอ้เมื่อกี้
ไม่ติดคำนี่แบบ
เมื่อกี้อย่างสวยเลย
เออ
เอาไหมเอาไหมอีกรอบนึงมา
สองหนึ่ง action
เพราะใช้แล้ว เครื่องฟิต
จะขำ
อะไรของมึง
มึงจะทำทำไม
เอาเอาเอาใหม่แล้วนะ
อีกครั้งหนึ่งเอาเร็วเร็วเร็ว
หลายครั้งเลย
พี่เซ็งแล้ว